สำหรับพระผงของขวัญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รุ่นมหาเศรษฐีทางคณะกรรมการได้มวลสารสำคัญ คือผงพุทธคุณมหาบารมีเศรษฐีพันล้าน โดยผงนี้นะครับเราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิระเมธี เจ้าคณะภาค 9เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ได้เมตตามอบผงนี้นะครับให้กับคณะกรรมการนำมาสร้างเป็นพระผงของขวัญ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นมหาเศรษฐี ที่มาของผงนี้มีความพิเศษอย่างยิ่งนะครับผงพุทธคุณมหาบารมีเศรษฐีพันล้านมีที่มาจากผงของพระสมเด็จวัดอรุณราชวราราม ปี 2509 โดยผงชุดนี้เป็นผงที่ทางวัดระฆังวัดบางขุนพรหมนำผงเก่าเป็นผงกรุที่สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี เคยอธิษฐานจิตเสกเอาไว้ และในใบฝอยของสมเด็จปี 2509 วัดอรุณราชวราราม ระบุไว้ชัดเจนครับว่าพระผงรุ่นนี้มีมวลสารของวัดบางขุนพรหมและวัดระฆังหนาแน่นที่สุดเน้นมวลสารล้วนๆจึงทำให้เราบอกได้ว่าผงชุดนี้เป็นผงที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความพิเศษ มีความหายากอย่างยิ่ง เพราะว่าในปัจจุบันทุกท่านก็น่าจะทราบนะครับว่าเศษพระวัดระฆังเล็กนิดเดียวเนี่ยราคาเป็นแสน พระวัดระฆังก็ดี พระบางขุนพรหมก็ดีองค์หนึ่งเป็น10 ล้าน เพราะฉะนั้นการที่เราได้ผงชุดนี้มาจึงถือว่าเป็นความพิเศษอย่างยิ่ง ทั้งนี้นะครับผงพุทธคุณมหาบารมีเศรษฐีพันล้านเนี่ยทางคณะกรรมการเคยนำไปอุดใต้ฐานพญายักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาโภคทรัพย์และรุ่นมหาบารมี จนเกิดอภินิหารคือผู้ที่บูชาทั้งสองรุ่นนี้ไปต่างประสบกับความสวัสดิมงคลโชคลาภความสมปรารถนานำไปบูชามีความประสบการณ์เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย ขนาดที่เรียกว่ารถชนกันกับประสานงาแต่ผู้ที่พกพญายักษ์รุ่นมหาโภคทรัพย์ก็ดีรุ่นมหาบารมีก็ดี ปลอดภัย แสดงให้เห็นถึงความเข้มขลังจากตัวมวลสารด้วยจากองค์บารมีพญายักษ์วัดแจ้งด้วย และแน่นอนครับว่าในการสร้างพระผงของขวัญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นมหาเศรษฐีในครั้งนี้เราได้นำผงพุทธคุณมหาบารมีเศรษฐีพันล้านเป็นมวลสารหลัก ไม่เพียงเท่านี้นะครับเรายังมีมวลสารเก่า อย่างเช่น พระดินของพ่อครูลืม วัดอรุณราชวราราม ซึ่งเป็นพระที่มีความเลื่องชื่อในเรื่องของความแคล้วคลาดมหาลาภเราก็นำมาผสมด้วย รวมไปถึงผงของพระอาจารย์จันทร์ซึ่งเป็นสามิกธรรมกับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เราก็นำมวลสารของท่านเนี่ยนำมาผสมอยู่ในวัตถุมงคลรุ่นนี้ พระผงของขวัญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นมหาเศรษฐี การประมวลนำเอาผงศักดิ์สิทธิ์มากมาย ไม่เฉพาะของในวัดอรุณราชวรารามเท่านั้น ยังมีผงของหลวงปู่ดู ยังมีผงดินศักดิ์สิทธิ์จากที่ต่างๆทั่วประเทศมารวมกันเพื่อจัดสร้างพระผงของขวัญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นมหาเศรษฐี จึงทำให้เชื่อได้ว่าจะทำให้เกิดอำนาจบารมี เกิดพุทธคุณ เกิดปาฏิหาริย์ทำให้ผู้ที่นำไปบูชาประสบความสำเร็จในชีวิต พบเจอกับปาฏิหาริย์สิ่งดีๆ ปลดหนี้ทวีโชคทำมาค้าขายดีมีกำไร และอย่าลืมว่าผงรุ่นนี้พระผงของขวัญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นมหาเศรษฐี รุ่นนี้เราแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แจกเพื่อเผยแพร่พระบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งใครได้ไปคุณจะมีแต่ชัยชนะ มีแต่ความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ